ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมนะครับรักภักดีฟาร์มนะครับพี่น้อง นะครับผมมาเยี่ยมชม วัวงามนะครับมาชมของดีนะครับของเพิ่นนะครับของรักภักดีฟาร์มนะครับของหมอแมทนะครับโอ้เก่งครับพี่น้องตัวนี้นะครับสวัสดีครับหมอแมทครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับโอ้มาเยี่ยมชมนะครับมื้อนี้นะครับสาวน้อยนะครับงามครับจักเดือนแล้วครับตัวนี้ครับ
4 เดือนครับ
โอ้ตัวนี้4 เดือนแล้วนะครับเป็นลูกของตัวใดเนาะ
x-ray 82 เอ้ย x-ray 825/1ครับ
โอ้ x-ray 825/1นะครับพี่น้องโอ้ยหนังตะสวนครับนะครับผม ว่าหน่อย4 เดือนครับพี่น้อง ตะสวนแห้งนะครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับ โอ้ยหนังหนาครับนะครับ เบิ้งไทยนะครับเบิ้งไทย โอ้หนาครับนะครับพี่น้อง โอ้ตะสวนครับ ได้กินหัวอาหารไปครับตอนนี้หรือว่า
ยังครับยังกินจะกินเล่นๆนะครับ ยังกินบ่ทันเก่งครับ
ครับกินมาขั้นเจงปานใดนะครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับแต่ว่า รู้สึกว่านมแม่นี่สิ ดีเด้นะครับเนาะ
ครับพันธุกรรมทางแม่ มันดีครับพันธุกรรมดี
โอ้นะครับผมพันธุกรรมทางแม่นะครับค่อนข้างที่ดีแม่เลือดลอยป่ะครับเนี่ย
แม่นครับแม่เลือดร้อย
โอ้ครับตัวสวรรค์ครับพี่น้องครับแม่เลือดลอยนะครับออกได้ลูกออกมานะครับแต่ว่ากินหัวอาหารบ่ขั้นได้ เก่งบ่ขั้นได้เป็นปานใดนะครับรู้สึกว่าสิกิน นมกินอย่างดีนะครับแม่ก็สินมดีพอสมควรนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ โอ้ตัวสวรรค์นะครับพี่น้องหนังกับหนังหนาครับนะครับ ตัวนี้นี่ทั้งแม่นี่เป็นสายใดครับหมอแมทครับ
สายของ เป็นวัวฟาร์มลุงเท่านะครับ
อ๋อของฟาร์มลุงเช่า
ทาง พ่อของแม่เป็นการเมืองครับเจ้าการเมือง
อ๋อครับผม
เจ้าการเมืองเป็นวัวของพี่ตั้มลุงเท่าเพิ่นนำเขามา แม่ก็จะเป็นรุ่นแรกๆครับลูกเจ้าการเมืองรุ่นแรกเลยครับ
อ๋อครับ อ๋อ ครับผม เป็นรุ่นแรกๆนะครับแล้วแต่ว่าพอนี่เป็น x-ray นะครับนะ
ครับผมพอตัวนี้เป็น x-ray 825
ครับผมx-ray 825เป็นหยังคือได้เลือกทางพอพันธุ์นี่เขามาใส่กับแม่ งัวของเฮาครับ
ผมว่าแม่มันก็ค่อนข้างจะเตี้ยแล้วมันเป็นวัวทางออสเตรเลียครับ
มัน อ๋อครับ
ก็เลยเอาทางอเมริกามาพาครับ
ครับผมก็คือแม่ค่อนข้างเตี้ยเนาะ
ครับให้มันโครงสร้างใหญ่ขึ้นครับ
ครับ
เม็ดสีที่เข้มขึ้นครับ
เม็ดสีเข้มขึ้นนะครับพี่น้อง
แล้วปรับทั้งเส้นหลังครับ
ครับ ทั้งเส้นหลังนะครับเนาะ
หลังให้มันตรงนะครับแต่แม่จะหลังแอนแน่ครับ
โอ้ ครับผมโอ้เบิ่งได้พี่น้องหลังแตกนะครับ <laughs> ลองแผ่นหลังนะครับพี่น้องตะสวรรค์ครับโอ้ย ปวดแล้วครับพี่น้องงัวหน่อย4 เดือนนะครับถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับ ตอนนี้แม่ท้องอีกไปครับ
ท้องแล้วครับแม่ท้องแล้วครับ
เอาใส่พอได้ไปครับตอนนี้แม่ของเพิ่นนี่
x-ray เหมือนเดิมครับ
เอา ใส่พอเก่าอีกตัวนี้
เบิ่ง genetic นะครับว่ามันจ่ายลูกหนึ่งบ่
อ๋อนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีก วิธีหนึ่งนะครับเพิ่นว่า สิผสมพอเก่าเบิ่งนะครับว่าจ่ายลูกออกมาสิคือสาวน้อยตัวนี้บ่นะครับผมของดีนะครับของดีของรักภักดีฟาร์มนะครับพี่น้อง นะครับผม งามๆจังซี่ผมมีผู้มาเสนอราคาให้บ่เนาะครับหมอแมทเนาะ
ก็มีเขามาหลายเลยครับ
<laughs> ท่านได้คุยกันเบิ่งไป
ก็เพิ่นก็ โทรมาเกือบทุกมื้อครับโทรมาถาม
โอ้ครับผม
ก็มีหลายสายครับ
ครับครับ แต่ว่าก็สิท่านได้ว่าดอกที่เนาะ
ยังครับให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนครับ
ครับผม
การพัฒนาของฟาร์ม
ครับผมรอเบิ่งนะครับพี่น้องเพิ่นก็รอเบิ่งอยู่นะครับว่าใหญ่มาสิ พัฒนาไปจังใดนะครับสิใหญ่ปานใดนะครับพี่น้องแต่ว่างัวหน่อย4 เดือนนะครับโอ้หนาครับพี่น้องนะครับสะออนหลาย นะครับผมก็ได้มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งของดีนะครับเป็นมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมหมอแมทพาชมแม่เพิ่นนะครับผมว่า แม่ตัวใดนะครับเพิ่นคือจ่ายลูกเก่งคักแต่นะครับ นะครับผม ครับ อันนี้เป็นแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ๋อนี่เป็นโอ้งามครับครับพี่น้อง ครับ อันนี้เลือดลอยแล้วนะครับเนาะ
เรียบร้อย
ได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวแรกก็มิเชลครับตัวที่สองอยู่ในท้องครับเมื่อสาว
อ๋อครับผมตัวแรกเป็นเมเชลนะครับเนาะน้องเมเชลเมื่อกี้นี่นะครับพี่น้องนะครับส่วนตัวที่สองเนี่ยอยู่ในท้องนะครับ ยังใส่หัวเก่าอยู่นะครับ โอ้ยตาสวรรค์พี่น้องนะครับ โอ้การใจลูกนะครับค่อนข้างสิ ถ้าเบิ่งตัวที่สองนะครับว่าพอเดียวกันเนาะ
ครับ
พอเดียวกันสิการใจลูกสินิ่งบ่ว่าสั่นนะครับเพิ่นว่าก็เพิ่นสิใส่ตัวที่สองนะครับ อุ้ยงามคักนะครับพี่น้องสวรรค์นะครับสวรรค์น้ำเพิ่นนะครับ ครับงัวเลือดลอยนะครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าโรค lumpy skin เขามากก็คือบ่สามารถสิเฮ็ดหยังได้เนาะเพิ่นก็เอาอยู่นะครับเพิ่นก็เอาอยู่นะครับโรคนี้นะครับพี่น้อง นะครับโอ้มาหยอกแล้วครับบัดนี้ <laughs> มาหน่อยมาหยอกแล้วนะครับ มักหยอกนะครับพี่น้องนะครับ สวรรค์นะครับเลือดลอยเลือดมีแต่เลือดลอยเลยนะครับเนาะอย่างนี้เนาะ
ครับก็มีลูกผสมอยู่โซนฝั่งห้านะครับ4ตัว
อ๋อลูกผสมมีเยอะ 3-4 ตัวนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าก็เน้นพัฒนานะครับตอนนี้ลูกคอกเลือดลอยเขาออกมาหลายตัวไปครับหมอแมทครับตอนนี้
ก็อันนี้ก็เป็นตัวที่สองครับที่คลอดอยู่นี่
อ๋อเป็นตัวที่สองที่เขาที่ขวดอยู่นี่เนาะ
ครับ
ครับ
ตัวที่สามเป็นตัวผู้ครับ
อ๋อเป็นตัวผู้นะครับเนาะ ครับเอาน้องเขาไว้เลยก็ได้แต่ครับหมอแม่ครับนี่สิบ่
ไปเข้าไป
เอาน้องเขาไปเลยก็ได้ครับ
ไป
เดี๋ยวสิได้ไปชมตัวผู้กันนะครับว่า ตัวผู้เพิ่นงามปานใดนะครับตัวผู้ นะครับคุ้มกันเขาคอกอยู่นะครับ
เดี๋ยว นี่
<laughs> แต่ออกมาทางนอกแล้วก็อยากดื้อแน่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นลูกคอกนะครับเป็นลูกคอกเลือดลอยของเพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีก ตัวหนึ่งนะครับที่เป็น ลูกคอกของเพิ่นอยู่นะตอนนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับนะ
แม่ครับแม่เป็น
แม่เป็นสายใดครับของหมอแมทครับ
แม่ตัวนี้นี่ เป็นลูกของ DB
อ๋อครับผม
ครับ DB 2/11ครับของมอโต้งครับ
อ๋อเป็นลูกของไอ้ DB ทับ2 2/11เนาะ ของหมอตรงนะครับเนาะ
ไอ ของมอโต้งผมก็จำอันนั้นอะไรครับ211นี่แหละ
211เนาะ
ครับ
DB 211นี่แหละครับนะพี่น้องของหมอตรง
พ่อก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อครับ
ตัวมา
จักเดือนแล้วครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้2 เดือนกว่าครับ
โอ้2 เดือนกว่าโอ้ยพี่น้องเมืองแผ่นหลังนะครับ ลูกเลือดลอยนะครับพี่น้อง
ยังไม่ถึง3 เดือน
ครับ2 เดือนกว่าครับพี่น้องตาสวรรค์ครับ
มาตัวมา
ครับ โอ้ยหนาคักหนาคักนะครับ
กินนม
กินนมอยู่ครับว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยัง ในเบื้องความหนาของน้องนะครับโอ้สวรรค์พี่น้องนะครับผม ว่าเลือดลอยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่2เนาะของคอกเขานะครับเนาะ
ครับ
ที่พัฒนาไว้นะครับมีเจ้าของไปเนาะ
ตัวนี้มีแล้วครับ
อ๋อมีเจ้าของแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับผมเป็น เพิ่นเฮาส่งมอบกันจักเดือนครับนี่คันจังซี่ครับ
6 เดือนครับ
อ๋อ6 เดือนนะครับพี่น้อง นะครับ6 เดือนคือส่งมอบกันนะครับถ้าเดียวนะครับออกมาปอดมาเพิ่นก็มาจำไว้ก่อนละมั้งนี่เนาะครับ
ครับ
<laughs> มีเจ้าของแล้วนะครับพี่น้องนะครับผม
แม่ก็รอตรวจท้องครับ
อ๋อเอาแม่ก็คือรอตรวจทองแล้ว
ครับ
อ๋อใส่พอได้ไปครับตอนนี้
ออฟฟอร์ดครับ
อ๋อใส่ออฟฟอร์ดไว้นะครับพี่น้อง
640/4ครับ
ครับ640/4นะครับออฟฟอร์ดนะครับเป็นใส่ไว้นะครับตัวนี้ แม่ก็รอตรวจทองเอาคือได้ผสมไว้ขึ้นไว้เลยครับงัวแม่นี่ครับหมอแม่ครับ
มันคือการสมบูรณ์พันธุ์มันก็มีส่วนครับ
อ๋อครับผม
ทางพันธุกรรมมันจะต้องเบิ่งการสมบูรณ์พันธุ์การจ่ายลูกให้ลูกปีละโตว่าอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อก็เป็นน้ำพันธุกรรมพร้อมเนาะอันหนึ่งเนาะ เป็นน้ำพันธุกรรมแล้วก็ความสมบูรณ์ของงัวนำ
แล้วก็ อาหารเสริมที่เฮาบำรุงเขาเนี่ยครับ
ครับ
ที่ให้มันจ่ายผลผลิตได้เร็ว
ครับอาหารเสริมก็มีส่วนนะครับเนาะ
ครับพวกแร่ธาตุพวกที่มิกพวกนี้ครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกคำแนะนำนะครับของหมอแมทนะครับในเรื่องที่พี่น้องหลายๆท่านว่า งัวนะครับบางตัวก็บ่ขึ้นง่ายนะครับบ่กลับสัตว์ง่ายนะครับพี่น้องนะครับอาจจะเป็นน้ำ ทางพันธุกรรมแน่นะครับทางการอยู่การกินแน่นะครับหมอแมทเนาะ แล้วก็พวกอาหารเสริมนะครับแต่ว่าตัวนี้ลูกเพิ่งได้2
ครับ
เดือนกว่าๆแต่ว่าแม่ได้ผสมขึ้นได้จักเดือนครับนี่
มัน2 เดือนพอดีครับ
2 เดือนขึ้น
มัน3 รอบครับรอบที่3ผมผสม
กับสัตว์ โอ้ ก็ถือว่ากลับสัตว์เร็วนะครับหลังคลอดนะครับนี่ ก็คืองัวก็หนึ่งอาจจะเป็นด้วยหลายๆอย่างทั้งพันธุกรรมและก็งัวก็สมบูรณ์นะครับ ถือว่าดีนะครับพี่น้องนี่ลูกได้2 เดือนแม่ก็รอตรวจท้องแล้วนะครับบางท่านก็โอ้รอเป็น5 6 7 เดือนก็ยังบ่กลับสัตว์ก็มี <laughs> ว่าไทยบ้านเฮานะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลดีๆนะครับพี่น้องได้ มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมมื้อนี้นะครับมีแต่งัวเลือดร้อยงามๆนะครับพี่น้องสายพันธุ์ดีๆ นะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ
เราเลี้ยงจั่งใดให้มันได้ผลผลิตเร็วที่สุดเราก็ต้องจำเป็นต้องขวนขวายหามาให้มัน
ครับครับครับ อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งเนาะที่หมอแม่จากปากนะครับอาจจะเป็นการอยู่การกินมันนะเนาะ
แม่นครับ
พวกอาหารเสริมนะครับเนาะ
ครับ
พวกอาหารเสริมนะครับบางเทื่อพี่น้องบ้านเฮาเกษตรกรก็สิเลี้ยงแบบไทบ้านบ้านเฮานะครับก็สิให้กินแต่หญ้าแต่ เฟี้ยงพวกมีหัวอาหารเสริมมีอิหยังหลายๆอย่างที่มันสิไปซอยกระตุ้นระบบสืบพันธุ์เนาะนะครับผมให้ระบบสืบพันธุ์มัน ได้ปกตินะครับได้ปักกับสัตว์เร็วขึ้นนะครับระบบสืบพันธุ์ปกติกับสัตว์เร็วขึ้นนะครับโอกาสที่เฮาสิได้ผสมใหม่นะครับได้ผลผลิตได้เร็วขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ บางเที่ยก็บางท่านพี่น้องก็งัวหลายตัว นะครับงัวหลายเลี้ยงแบบบ้านๆก็ปล่อยไปก็เป็นแปปีจนลูกใหญ่ซ้ำแม่ก็ยังบ่ทันได้ผสมก็มี นะครับพี่น้องเป็นข้อมูลดีๆนะครับจากหมอแมทนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมมื้อนี้ก็ได้นะครับได้ ชมงัวงามนะครับได้ชมงัวงามได้ข้อมูลดีๆนะครับจากทางหมอแมทเพิ่นนะครับของรักภักดีฟาร์มนะครับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณหมอแมทหลายๆนะครับขอบคุณครับครับผมครับนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับก็ได้ มาแวะเยี่ยมชมนะครับทางหมอแมทอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้องมาเบิ่งงัวงามเลือดลอยเพิ่นนะครับโอ้หลายครับพี่น้องนะครับผมมีแต่ตัวงามนะครับมื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องนะครับมาเรียนรู้นะครับข้อมูลหลายๆอย่างนะครับทั้งเรื่องพวก ให้กินอาหารเสริมนะครับให้งัวกินอาหารเสริมให้ระบบสืบพันธุ์ดีๆขึ้นนะครับพี่น้อง นะครับผมงัวหลังคลอดนะครับบางเทื่อเฮาจำเป็นนะครับก็ต้อง มีทั้งอาหารเสริมมีทั้งหัวอาหารให้กินแน่นะครับพี่น้องสำหรับหมอแมทเป็นได้ใส่อยู่นะครับได้เฮ็ดอยู่นะครับผมจังงัวจังได้กลับสัตว์เร็วขึ้นนะครับจังได้ ผสมอีกเร็วขึ้นนะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในการเลี้ยงดูนะครับในการดูแลนะครับงัวในฟาร์มนะครับหลายๆนะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้นะครับผมก็จะขอกล่าวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม